สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงสแล็กผู้ชายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 4,000 บาทจำนวน 100 ตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 40 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นกางเกงสแลกชาย
ค่ะ
คุณป้าจายนะคะลูกค้าจากใครที่แบบว่าขายแนวทำงาน
จ้ะ ค่ะ
แนวแบบว่าใส่เป็นทางการนิดนึงต้องหมวดนี้นะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นสแลกชาย กลุ่มออฟฟิศค่ะกลุ่มราชการค่ะกลุ่มแบบว่าทางการหรือว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เป็นเจ้าบงเจ้าบ่าวก็ได้นะเป็นคล้ายๆกับร้านเช่าชุดก็ได้นะคะ
อ่ะได้
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้คือต้องมีอ่ะคุณผู้ชายต้องมีนะคะ
ใช่ค่ะ หรือตามบริษัทขับรถก็ได้นะ
ก็ได้ก็ได้
บริษัทขับรถบริษัทรักษาความปลอดภัยนะคะที่แบบแต่งตัวเนียบๆนิดนึง
อ่า ค่ะ ใช
บริษัทบอดี้การ์ด
่ค่ะ แมน
ว้ายอย่างเท่เลยพี่นางคะได้หมดนะคะ
เอ้ ย ได้หมดใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือไม่ต้องบริษัทก็ได้ ชาวบ้านธรรมดาก็สามารถใส่ได้ลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางทีมีออกงานนู่นนี่นั่นนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นงานตรงงานแต่งถูกเชิญการ์ดรับเชิญมานะคะ
ใส่ได้ อะไร
ลูกค้าจ๋าไม่มีชุดใส่ชุดใส่
ผู้ชายไม่มีชุดชาย
ไม่มีชุด ไม่มีชุดใส่ลูกค้าจ๋ากางเกงสแล็กหนึ่งตัวเสื้อโปโลหนึ่งตัวจบเลยค่ะ
ใช่ค่ะช่วยได้นะคะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยมาค่ะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยเรามีมานะคะ
ช่วยได้เลย ค่ะ มาค่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นมาเลยนะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นวันหยุดของใครหลาย ๆ ท่าน แต่บริษัทบัคของเราไม่หยุดนะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่หน้างานได้ ลูกค้าจ๋าเปิดทุกวันนะคะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นจ้า
ใช่ค่ะเข้ามาได้ทุกวันเลยค่ะลูกค้าจ๋ามีพักเที่ยง1ชั่วโมงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆคนที่ขายทรงขายสูทค่ะสามารถเอาไปขายได้
จ้ะ ได้ค่ะ
หรือว่าเอาไปจับ mix and match กับสูทก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าขายคู่กันได้เลยนะสำหรับกางเกงสแลกของเรานะคะ
ได้ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องทรงเรื่องไซส์มีค้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ได้ระบุนะว่าจะเป็น M กี่ตัว L กี่ตัวหรือ S กี่ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเขาอยู่ในนี้หมดนะคะ
ใช่ค่ะต้นทุนเฉลี่ยประมาณ40บาทต่อตัวเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋า40บาทต่อตัวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า40 บาทต่อตัว คุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าเกรด A ของบัคนะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ 5-15% ค่ะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอ ซิปแตกกระดุมแตกอาจมีเจอนะคะ ลูกค้าจ๋าเอวเสียอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะอาจจะต้องไปคัดแยกนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้แนะนำต้องรีดนะคะลูกค้าจ๋าเพราะเขาเป็นผ้าสแลกนะคะถ้ารีดปุ๊บนะคะจะเห็นแบบรูปทรงเลยลูกค้าจ๋าจะเป็นกีบเป็นพับมาเลย
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าหมวดนี้ไม่ยากนะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะจับกีบมาแล้วจะมีเป็นกีบมาแล้วลูกค้าจ๋าจับรีดได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าคือเป็นกางเกงที่แบบต้องมีติดบ้านนะคะ ลูกค้าจ๋าแบบว่าหรือจะเป็นแบบว่านักศึกษาก็ได้นะ
อ่ะได
นักศึกษาบางสถาบันให้ใส่สแล็กสีดำค่ะ
้ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ กลุ่มวัยผู้ชายนะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้หมด วัยนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานนะคะ วัยกลางคนนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถใส่ด้วยกันได้ ต้นทุนของเขา 40 บาทเท่านั้น ลูกค้าเอาไปขาย 200 อัพค่ะ กางเกงผู้ชายหลัก 200 ขึ้นแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ 25เนาะ
ได้เลย
25ได้นะคะลูกค้าจะลืมเน้นไปเร็วไปไวลูกค้าจ๋าตัวละ100ก็คุ้ม
ได้ค่ะ ค่ะ ก็ได้
150ก็คุ้มแต่อย่างที่แจ้งรีดเนียบๆค่ะลูกค้าจะใส่ไม้แขวนหรือพับใส่ถุงค่ะลูกค้าจะอัพ200ได้นะคะสำหรับกางเกงสแลกของเรานะคะ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าขายงานผู้ชายอยู่แล้ว ลูกค้าจ๋าเอากางเกงสแล็กไปเสริม ขายเชิ้ตอยู่แล้ว ขายเสื้อยืดอยู่แล้ว ขายโปโลอยู่แล้ว ลูกค้าจ๋ากางเกงสแล็กไปเสริมได้เลย หรือถ้าลูกค้าขายเป็นเสื้อผ้าอยู่แล้ว เอากางเกงไปจับเซตค่ะ
อ่ะได้
ขายเป็นเซตคู่ได้เลย ลูกค้าจ๋ากางเกงสแล็กใส่กับอะไรก็ดูดีใส่กับโปโลยิ่งดูดีดูภูมิฐานนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะดูดีเลย ใช่ค่ะแนะนำเนาะเป็นทรงเป็นเป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้
ค่ะ ได
นะคะลูกค้าจ๋าได้หมดนะคะ
้ ได้หมดเลยลูกค้าจ๋าเมืองอย่างที่แจ้ง ยิ่งเป็นร้านเช่าชุดก็ได้นะ เป็นร้านให้เช่าละค่ะลูกค้าจ๋าหรือร้านแบบว่ารับแต่งหน้าทำผมเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่ะได้หมด
ลูกค้าจ๋าได้หมดเลยนะ เอาไปคู่กับสูทก็ได้ ลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าซื้อสูทไปขายอยู่แล้วเอากางเกงสแล็กไปจับเสร็จ
จับเสร็จ จับเซ็ตโอ้โห
จับเซ็ต
แต่เช้าเลยแต่เช้าเลย2-3 รอบเลยพี่น้องจ๋า
ยังไม่ตื่นหรือเปล่า
ยังไม่ตื่นนะ
โอ้ยเนาะจับเสร็จมาสั่นมาโอ้ยเนาะ
จับเสร็จนะคะ อ่ะ
สงสัยยังไม่มาจากบ้านค่ะน้องคะ
กลับมาก่อน
กลับ หลายวันแล้วเนี่ย ลูกค้าจ๋ามาต่อค่ะที่กางเกงสแล็กของเรานะคะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีสันนะคะ มีคละมาหมด แต่ว่าจะเน้นเป็นโทนสีสุภาพนะคะลูกค้าจ๋าจะอยู่ประมาณแบบสีเทาสีดำสีกากีสีกรมนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ประมาณโทนสีสุภาพนะคะ
อาจจะมีสีอื่นเสริมแซมมาบ้างนะคะลูกค้าจะมีสีอื่นบ้างนะคะ
อาจจะมีปนมานะคะ ใช่แล้วค่ะ แต่ชอบอ่ะ ชอบคุณภาพเกรด A ชอบที่ 45 โล 4,000 ชอบที่ต้นทุน 40 บาท ลูกค้าจ๋า 40 บาทได้เกรด A นะ ลูกค้าจ๋าเอาไปขาย 250 บาทกำไรแบบเห็น
อ่ะได้เลย
ลูกค้าจ๋าหรือขายไปไวค่ะ ขายไปเร็วขายไปไวค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวละ100 ตัวละ 199 แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกางเกงสแลกหนูว่าไม่ต่ำกว่า
อ่ะได้
250 แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งขายกลุ่มข้าราชการเนาะ
ค่ะ
ขายอยู่หน้าอำเภอก็ได้นะพี่นางค่ะขายตามตลาดนัดหน้าอำเภอหรือขึ้นห้างก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าขายได้หมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
สามารถทำราคาได้ค่อนข้างดีนะคะป้ายห้อย
ใช่ค่ะ
ป้ายห้อยมาหลายตัวนะ
หลายตัวค่ะ
โอ้ดูนะ
พี่ก็เจอนะ
มีแต่ป้ายเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องป้ายห้อยมีติดมาสำหรับลูกค้าที่ชอบกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถ CF ได้เลย ได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า 4,000 บาท 45 โลจำนวน100 ตัวบวกลบนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 40 บาท ชอบอ่ะลูกค้า 40 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าซื้อไป 1 กระสอบไปคัดแยกแล้วก็รีดให้มันเนียบเนาะใส่หุ่นก็ได้ใส่ไม้แขวนก็ดี ลูกค้าจ๋าขายได้เลย 250 หรือบางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อนะคะ ที่ลูกค้าแบบว่ารู้จักแบรนด์ยี่ห้อสามารถอัพทำราคาได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอัพทำราคาได้ต้นทุน 40 บาทเท่านั้นนะคะ
ได้ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วหลักๆยิ่งขายคู่กับสูทนะพี่นางจ๋า
ค่ะ
เอาสูทไปด้วยเนาะ
จ้ะ
กระสอบหนึ่งแล้วค่ะเอาสแล็กไปด้วยกระสอบหนึ่งค่ะลูกค้าจะขายคู่กันได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
สามารถจับ set up ราคาได้
ได้ค่ะ
400 500หนูว่าขายเป็นเซตได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถจับเซ็ตได้เลย ลูกค้าจ๋าเหมือนอย่างที่แจ้ง ลูกค้าจ๋าต้นทุนเขา 40 บาทเท่านั้นนะคะ ในหนึ่งกระสอบนี้ลูกค้าสามารถไปคัดแยกทำราคาได้ แต่ว่าสวยจริงๆ ลูกค้าจ๋ารีดตามกีบเขานะคะ จะดูเนียบมากนะคะ
ใช่ค่ะสีเข้มสีอ่อนมีมาหมดค่ะเน้นโทนสุภาพ
ค่ะ จ้ะ
ใส่งานไหนก็ได้
ได้ค่ะ
งานลาดงานหลวงค่ะลูกค้าจ๋าอยู่บ้านได้หมดขับลงขับรถนะคะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
กลุ่มพนักงานออฟฟิศ
ได้ค่ะ
ได้หมดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋านักเรียนนักศึกษานะคะ ลูกค้าจ๋าบางสถาบันบางมหาลัยให้ใส่สแลกนะคะ ลูกค้าจ๋าก็ได้เช่นเดียวกัน วัยรุ่นวัยกลางคนกลุ่มทำงานนะคะ ขายประกงขายประกันได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ากางเกงสแลกต้องมีเด้อลูกค้าจ๋าแม้แต่งานโรงงานก็ต้องมีเหมือนกันลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะบางท่านก็ใส่นะบางท่านก็ใส่เพราะว่าเดินสะดวกนะเพราะว่าส่วนใหญ่กางเกงสแล็กจะเป็นกางเกงที่ขากว้างๆนิดนึงนะคะเดินสะด้วกนะคะใส่สบายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล ว ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องใส่คู่กับสูทก็ได้ กางเกงสแลกใส่คู่กับแบบว่าชุดทำงานธรรมดาก็ได้กางเกงสแลกใส่คู่กับเสื้อยืดก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับการแต่งตัวของลูกค้าอีกที แต่สามารถใส่ด้วยกันได้หมดเลย ลูกค้าจะใส่แบบไหนก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าคือแบบต้องมีอ่ะเชื่อว่าต้องมีนะคะ ลูกค้าจ๋าทุกคนต้องมีนะคะ
โอ้อันนี้รีวิวให้เห็นทุกตัวเลย
เอาจริง
ลูกค้านับตามได้เลยนะคะลูกค้าจะได้ตามนี้ทุกตัวแน่นอนนะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายเรารีวิวให้เห็นกันเลยนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงสแลกผู้ชายค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP ค่ะ 45 โล ราคา 4,000 บาท จำนวนตัวนะคะ 100 ตัวบวกลบค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 40 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง Line Facebook นะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ